วันนี้เราอยู่ไซต์งานครับผมไซต์งานก่อสร้างนะครับ มาถึงที่หมายแล้วครับผมนะฮะ เช้าวันนี้นะครับผม เดี๋ยวรอหัวหน้าผู้รับเหมาสั่งงานนะครับเดี๋ยวจะได้เริ่มงานนะ น่าจะเป็นงาน clearing นะครับผม clearing พื้นที่ต่างๆนะ เพราะว่าเหมือนจะเสร็จงานแล้วนะครับผมสุดท้ายก็จะเป็นงาน เคลียร์นะครับ อืม เอาเสาเสาเข็มออกตรงนี้นะครับแล้วก็จะเคลียร์นะครับ เคลียร์ให้มันเสมอกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมหน้างานนะครับ อืม ฝากกันไว้ด้วยครับผมคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เริ่มงานแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะหน้างานของเรานะครับ เคลียร์ลิงพื้นที่บริเวณรอบกำแพง ที่หล่อขึ้นใหม่นะฮะ ก็ มีงานอะไรเรียกใช้ครับผมฝากกันไว้ด้วยครับผมนะ รถขุดเล็กเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผมบุรีรัมย์สุรินทร์ นะรับหมดนะครับผมขอให้ติดต่อมานะครับ ก็ ฝากกันไว้ด้วยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ อ่ะบายบายครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ